ครับสวัสดีครับ คราวนี้เรามา ดูในรายละเอียดของตัวสับปะรดนะฮะซึ่งเมื่อเช้าเองที่ผมไปตลาดสัมมกรมาแล้วก็ไปที่ท็อป มาร์เก็ตมาก็ซื้อสับปะรดมาประมาณสัก 4-5 พันนะฮะที่จะเป็นให้ ท่านผู้ชมได้เห็นเป็นตัวอย่างได้บ้างนะครับว่าแต่ละพันธุ์มันมี ลักษณะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ นะฮะ ซึ่งก่อนอื่นที่จะไปถึงตรงนั้นนะฮะ ผมจะขอ เรียบเรียงสั้นๆนะฮะว่า สับปะรดในเมืองไทยเรามีทั้งหมดอยู่ประมาณสัก10 พัน 9 ถึง 10 พันนะฮะที่พอจะเรียบเรียงได้บ้างนะฮะโดยมันมีอยู่หลากหลายพันธุ์ขึ้นอยู่กับการเพาะปลูกขึ้นอยู่กับสภาพของดินอากาศนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นสับปะรดที่ไหนๆก็จะมีข้อเด่นที่แตกต่างกันไปนะฮะ นะครับ ซึ่ง พันธุ์แรกเลยนะฮะพันธุ์แรกเลยก็จะเป็นเขาเรียกว่าสับปะรดนางแล ซึ่ง ที่เพาะปลูกก็อยู่ที่แถวเชียงรายนะฮะ มีลักษณะที่เป็นเนื้อแน่น แล้วก็ฉ่ำน้ำรสชาติก็จะหอมหวานกลิ่นหอมเหมือนน้ำผึ้งนะครับ อันนี้ไม่มีตัวอย่างให้ดูนะฮะแต่ผมเคยผ่านมาทาง เชียงรายนะเคยไปเที่ยวเชียงรายมาเมื่อ2 ปี3 ปีที่แล้วนะฮะ แล้วก็ได้ซื้อกลับมาก็ถือว่ารสชาติใช้ได้เลยนะฮะ ซื้อระหว่างทางนะครับรสชาติอร่อยหอมหวานจริงๆนะฮะแล้วก็มีฉ่ำน้ำด้วยนะอีกอันนึงจากเชียงรายเหมือนกันก็คืออันที่2ก็สับปะรดภูแลสับปะรดภูแลตอนแรกผมนึกว่าจะอยู่แถวจังหวัดเลยไม่ใช่นะครับ นะฮะสถานที่เพาะปลูกเขาส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่เชียงรายเช่นเดียวกันดังนั้นนะเชียงรายก็จะมีอยู่2,000ก็คือสับปะรดนางแลกับภูแลนี่แหละนะฮะแต่ว่าสับปะรดของภูแลเนี่ย มันจะมีข้อแตกต่างกับนางแลก็คือ มันจะมีลักษณะที่สีเหลืองอ่อนนะฮะหวานกรอบแล้วก็หอมอร่อยนะฮะอันนี้ก็จะไม่ฉ่ำน้ำเหมือนกับนางแลเท่าไหร่นักดังนั้นน่ะใน 2,000 นี้นะฮะโดยเฉพาะนางแลนี้เนี่ย บริษัทพวกทิปโก้หรือบริษัท ที่ทำน้ำผลไม้นะฮะก็จะไป สั่งซื้อเข้าโรงงานเพื่อผลิตเป็น ผลไม้น้ำผลไม้กล่องนะฮะน้ำผลไม้ 100% ชนิดกล่องนะฮะ นะครับซึ่งคุณภาพก็จะด้อยกว่าที่เราทานสดนะ แต่ว่า คงความวิตามินซีก็ยังคงมีอยู่นะครับใน 2,000 เนี้ยนะฮะ ก็จะอยู่แถวเชียงรายพันธุ์ที่3พันธุ์อะไรครับพันธุ์ที่3เป็นพันธุ์ที่ผมชอบมากเลยจะบอกให้ ก็คือสับปะรดหอมสุวรรณ ได้ ชื่อของมันนะฮะหอมสุวรรณเนี่ยจะคิดว่ามันจะอยู่สุพรรณบุรีไม่ใช่นะครับ หอมสุวรรณเนี่ยเป็นสับปะรดที่ขึ้นชื่อของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เลยนะฮะถือว่า เป็นสับปะรดที่ผมชอบเพราะอะไรฮะเพราะว่ามันมีเนื้อละเอียดสีทองเนื้อแน่นหวานกรอบ มีวิตามินซีสูงที่สุดเลยนะฮะในบรรดาของสับปะรดทั้งหมดเลยนะฮะ เขาว่าอย่างนั้นนะแล้วก็เวลาคั้นน้ำนี่นะฮะ เนื้อมันจะละเอียดมากดังนั้นน่ะ มันก็จะได้น้ำ ไม่ค่อยเต็มที่เท่าไหร่นักแต่ว่าเราก็ผสมกับพันธุ์อื่นได้นะฮะแต่ความหอมหวานอร่อยของมันเนี่ยถือว่าเป็นจุดเด่นของสับปะรดหอมสุวรรณเลยนะฮะของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะขึ้นชื่อมาก นะครับแล้วก็อันดับ4สับปะรดอะไรเอ่ย สับปะรดลืมไปเอาอันดับ3ก่อนเดี๋ยวให้ดูก่อน อันดับ3สับปะรดหอมสุวรรณมีลักษณะเป็นอย่างไรนี่ฮะนี่หอมสุวรรณ นี่ขนาดก็จะไม่ใหญ่มากครับขนาดกำลังพอดีเนี่ยหอมสุวรรณนะฮะ อันนี้เขาก็จะบอกว่าหอมหวานปอกง่ายไม่กัดลิ้นนี่คือหอมสุวรรณมีวิตามินซีนะฮะมีวิตามินซีสูงเนี่ยครับ หอมสุวรรณนะครับ ได้มาตรฐานอุตสาหกรรมอะไรต่างๆถือว่า มีขั้นตอนการผลิตที่ ดีมากครับของประจวบคีรีขันธ์ลูกก็จะไม่ใหญ่มากการคั้นน้ำแนะนำว่าให้คั้นรวมกับ ยี่ห้ออื่นด้วยพันธุ์อื่นด้วยมันจะได้น้ำเยอะขึ้นนะฮะแต่อันนี้ถือว่ารสชาติหอมหวานอร่อยมากผมชอบเป็นที่สุดเลย นะครับราคาเลยครับราคาเขาขายเป็นลูก นะฮะเนื่องจากมันมีลูกขนาดกลางมันไม่ได้ลูกใหญ่มากเขาก็เลย ขายลูกหนึ่งก็ประมาณ60กว่าบาท65 บาทประมาณนั้นนะครับในลูกหนึ่ง ก็ถือว่าโอเคนะ นี่คือหอมสุวรรณนะมาอันดับที่4ห้วยมุ่นนะครับ ห้วยมุ่นเป็นยังไงมาดูห้วยมุ่นถือว่า เป็น สับปะรดที่มาจากจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับอันนี้ผมซื้อมาเมื่อเช้าเนี่ยซื้อมาจากท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตลูกใหญ่มากครับห้วยมุ่นผมถือว่า ในบรรดาสับปะรดด้วยกันนี้เนี่ย จะเป็นพันธุ์ที่ใหญ่ที่สุดนะฮะแต่ก็มีลูกเล็กลูกใหญ่ลูกกลางนะฮะ ตามแล้วแต่ที่เขาจะมาขาย โดยส่วนใหญ่พ่อค้าเขาจะมาลูกขนาดเล็กนะฮะเพราะมันเขาชั่งกิโลขายห้วยมุ่นนี่นะฮะเป็นสับปะรดที่ชั่งกิโลขายแล้วลูกหนึ่งนะฮะอย่างเช่นผมยกตัวอย่างลูกนี้นี่ฮะยกให้ดู ลูกนี้เนี่ย กี่กิโลรู้ไหมครับ2กิโลกว่านะฮะนี่2กิโลกว่า นะฮะ100 บาท106 บาท ดูสิครับ สับปะรดไทยเราไม่ธรรมดานะลูกหนึ่ง อีกลูกหนึ่งเนี่ยลูกนี้ก็ใหญ่เหมือนกันเห็นไหมฮะลูกเนี่ย ใหญ่เช่นเดียวกัน อันนี้ใหญ่กว่าเมื่อกี้ด้วยอันนี้รู้สึกจะประมาณกี่กิโลดูที่ครับ2 กิโล 3 ขีดนะฮะราคาก็114 บาทนี่ลูกใหญ่ขึ้นไปอีกอันนี้เนี่ยข้อเด่นของห้วยมุ่นนะฮะบอกไว้ก่อนเลยว่าน้ำเยอะมาก มันจะฉ่ำน้ำมากครับ นะฮะแล้วก็จะมีรสหวานด้วยนะฮะ เนื้อก็โอเค เนื้อออกเป็นสีเหลืองน้ำผึ้งนะครับ แล้วก็ไม่กัดลิ้นด้วยอันนี้ไม่กัดลิ้นนะฮะนี่มาจากจังหวัดอุตรดิตถ์ นะครับ ถือว่าเป็นพันธุ์ที่มีขนาดที่ใหญ่ที่สุดแล้วนะครับต่อมาอันดับที่5ครับสับปะรดศรีราชา สับปะรดศรีราชาวันนี้ผมไม่ได้ซื้อมานะฮะ แต่ว่ารูปร่างก็จะคล้ายๆกับสับปะรดตาสีทองอย่างเงี้ยลักษณะคล้ายๆกันแต่ว่ามันจะตัวอ้วนนิดนึงจะลูก อวบๆนิดนึงลูกโตๆนะฮะ รสชาติของ สับปะรด ศรีราชาก็คือจะมีรสเปรี้ยวเปรี้ยวนำนะฮะ ดังนั้นน่ะผมก็ยังไม่ค่อยชอบทานเท่าไหร่ เปรี้ยวนำแล้วก็ฉ่ำน้ำน้ำก็จะเยอะด้วยแต่มันจะออกรสเปรี้ยวนี่แหละที่เราไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะฮะ แต่ก็ถือว่ามีวิตามินซีเช่นเดียวกันนะฮะสำหรับ สับปะรดศรีราชาซึ่งแหล่งที่เพาะปลูกก็อยู่แถวจังหวัดชลบุรีจังหวัดตราดนะครับอันนี้ ค่อนข้างขายเป็นลูกเช่นเดียวกันครับลูกหนึ่งก็ประมาณสัก30 บาทประมาณนั้นนะฮะไม่ได้ชั่งกิโลขาย อันดับ5ไปแล้วนะครับอันดับ6สับปะรดไร่ม่วงผมยังไม่เคยทานเลยนะครับสับปะรดไร่ม่วงเป็นยังไงยังไม่ทราบนะฮะแต่ที่เขาบอกว่าสับปะรดไร่ม่วงนี้เนี่ย มันอยู่ที่แหล่งผลิตอยู่ที่จังหวัดเลยเนื้อก็จะมีสีทองฉ่ำเนื้อแล้วก็หอมหวานนะครับอันนั้นคือสับปะรดไร่ม่วงนะครับ อันดับ7นะครับสับปะรดอะไรเอ่ยสับปะรดฉีกตา ซึ่งคราวที่แล้วผมบอกว่าสับปะรดแหกตา จริงๆนะมันคือสับปะรดฉีกตานะฮะ แหล่งเพาะพันธุ์แหล่งผลิตก็คือแถวจังหวัดเพชรบุรีนะฮะเลยจังหวัดประจวบขึ้นมาก็จะมีอีกพันหนึ่งนั่นแหละครับพันธุ์ฉีกตาถ้าเราขับรถมาจากภาคใต้นะฮะเราก็จะแวะซื้อ นะเขาก็จะโชว์ให้เห็นว่ามันฉีกตายังไงฮะก็คือ ไม่จำเป็นจะต้องใช้มีดปอกเลยใช้มือเรานี่แหละฮะฉีกที่เป็นตาตามันนะฮะ ออกมาทานได้เลยฮะ รสชาติหวานครับไม่น่าเชื่อผมซื้อมาแล้วมาคั้นน้ำน้ำก็ฉ่ำด้วยนะ ฮะมีน้ำฉ่ำด้วย แล้วก็มันอีกอันนึงข้อเด่นของมันคือไม่กัดลิ้นด้วย นะฮะจะไม่คันลิ้นนะครับ นะอันนี้ก็เป็นจุดเด่นของ ที่ไม่เหมือนใครเลยเรียกว่าสับปะรดฉีกตาสามารถที่จะเอามือเอานิ้วเนี่ยจิ้มในตาของสับปะรดนะฮะแล้วก็ฉีกออกมาแล้วก็กินได้เลยนะฮะแต่เปลือกห้ามกินนะ เดี๋ยวจะคันคอนะครับ คราวนี้มาดูสับปะรดตาดสีทองนะฮะขายค่อนข้างเยอะมากในประเทศไทยเรานะฮะเพราะราคามันถูก นะทานง่ายนี่ครับนี่ให้เห็นเลยเนี่ยที่ผมซื้อมาวันนี้คือตาดสีทองที่ซื้อมาเยอะกว่าเพื่อนเพราะว่ารสชาติมันก็จะหวานนะฮะแต่ว่า ข้อด้อยของมันก็คือ มันไม่เหมาะสำหรับคั้นน้ำเท่าไหร่นะผมว่าเนื่องจากว่าน้ำมันไม่ค่อยเยอะ นะฮะเนี่ย ลูกมันก็จะเป็นผอมๆยาวๆอย่างเงี้ยฮะ ครับมัน เนื้อมันค่อนข้างแห้งนะฮะน้ำไม่ค่อยฉ่ำมันไม่เหมาะสำหรับการคั้นน้ำแต่ผมจำเป็นต้องมาคั้นน้ำเพราะว่ามันหวาน นะมันจะมีรสชาติหวานผมก็จะเอาส่วนผสมอย่างอื่นผสมลงไปกับน้ำสับปะรดมันก็จะได้รสชาติ อีกแบบหนึ่งเหมือนกันนะฮะแต่ได้ความหวานของสับปะรดตาสีทองนะครับ อันนี้คือข้อเด่นของตาสีทองการขายก็ราคาถูกมากเลยในบางช่วงนะครับ ในบางช่วงนี้ซื้อ1แถม1ราคาแค่ลูกละ29บาทอย่างเงี้ย ดังนั้นน่ะถ้าซื้อ1แถม1ตกลูกละ10กว่าบาทเท่านั้นเอง15-16 บาทเท่านั้นเองครับ น่าทานมากแล้วราคาจูงใจมากสำหรับคนที่จะซื้อมาทานนะฮะเหมาะสำหรับในการที่จะทานไม่ต้องคั้นน้ำนะฮะ ก็คือทานสดนะฮะทานเนื้อมันนะเพราะว่าเนื้อมันจะแห้งๆมันจะกรอบมันจะไม่ค่อยฉ่ำน้ำแต่รสชาติหวานครับยืนยัน นะ สีทองไปละเป็นอะไรอีกอ่ะสับปะรดมีอีกอันนึงสวนผึ้ง สับปะรดที่มีชื่อเลยสวนผึ้งนะฮะสวนผึ้งนี้ก็เป็น ถือว่าเป็นสับปะรดของราชบุรีนะฮะมีแหล่งเพาะพันธุ์อยู่ที่ราชบุรีเนี่ยฮะ สวนผึ้งก็จะ มีตาที่เล็กนะฮะเห็นไหมฮะเนียนเลย เปลือกนี่จะบางมากนะฮะเวลาปอกเปลือกเนี้ย เราจะได้เนื้อเยอะมากนะฮะอันนี้เนี่ยสับปะรดสวนผึ้งเนี้ยจะชั่งกิโลขาย ราคาก็ไม่ได้ต่างกันกับห้วยมุ่นเท่าไหร่ นะแต่ว่ารสชาติ จะหอมหวาน ตามสไตล์ของราชบุรีนะผมถือว่าในโซนนี้เนี่ย เป็นสับปะรดที่รสชาติดีมากนะครับก็คือสับปะรด ราชบุรีสับปะรดอันนี้นะฮะ สวนผึ้งราชบุรี สับปะรดสวนผึ้งนะครับ อันนี้ก็ชั่งกิโลขายเช่นเดียวกันสับปะรดสวนผึ้งอร่อยมากเหมือนกันนะฮะนี่ก็เป็นที่ชื่นชอบของผมเช่นเดียวกันนะครับสับปะรดสวนผึ้งแต่หาไม่ค่อยมีเท่าไหร่นักเพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะส่งเข้าโรงงานนะครับ อันสุดท้ายก็สับปะรดภูเก็ตนะฮะ ไม่มีให้ดู สับปะรดภูเก็ตจะเป็นลูกบางๆเล็กๆกันนะฮะ ลูกยาวๆนะ รสชาติหวานมากครับ หวานนำเลยกรอบ บุคลิกของ สับปะรดภูเก็ตจะคล้ายๆกับตราดสีทองมากแต่ว่าลูกจะเล็กกว่าตราดสีทอง อย่างอื่นนี่คล้ายคลึงกันมากเลยครับไม่ว่าจะเป็นรูปลักษณ์ภายนอกนะฮะ เนื้อก็กรอบหอมหวาน แต่ว่าไม่ฉ่ำน้ำเหมาะสำหรับในการ ที่เรา จะปอกเพื่อกินเนื้อมันนะฮะ น่าจะกรอบหอมหวานนะแต่ผมก็เช่นเดียวกันเอามาคั้นน้ำแล้วก็ผสมอย่างอื่นเข้าไป ก็จะได้รสชาติหวานของสับปะรดนะครับทำไมผมถึงต้องทานสับปะรดนะฮะ จะบอกไว้ก่อนเลยนะฮะว่าสับปะรดนี้เนี่ยมันหาได้ง่ายอันดับแรกเลย นะฮะมีทุกฤดูกาล นะครับแล้ววิตามินซีก็สูงนะครับถึงมันจะไม่สูงเท่ากับกีวีนะฮะแต่ว่า โดยทั่วไปแล้วถือว่าสูงมากเช่นเดียวกันนะฮะคุณสมบัติอีกอันหนึ่งของน้ำสับปะรดก็คือเราทานหลังจากที่เราทานอาหารเสร็จแล้วเนี่ย มันจะช่วยในการย่อยอาหาร นะครับ เพราะว่า มันจะมีเอนไซม์ชนิดหนึ่งนะที่ไปช่วยไปย่อยพวกโปรตีนพวกคาร์โบไฮเดรตอะไรต่างๆเป็นอย่างดีเลยนะครับดังนั้นระบบการ เผาผลาญของเราจะดีละถ้าเราทานทุกวันหลังทานอาหารเสร็จผมแนะนำว่าต้องหลังทานอาหารเสร็จนะครับเพราะไม่เช่นนั้นเนี่ย สับปะรดเขาจะมีความเป็นกรดอยู่ ดังนั้นมันจะกัด กระเพาะของเรา มันจะทำให้ระคายเคืองกระเพาะนะฮะถ้าเราต่อไปทานโดยที่ท้องว่างอยู่ดังนั้นขอแนะนำว่าทานหลังจากที่เราทานอาหารนะครับแล้วหลังจากดื่มน้ำสับปะรดเสร็จแล้วผมแนะนำว่าให้ดื่มน้ำเปล่าตามลงไปด้วย เนื่องจากว่า มันจะไปกัดลำคอเรา ดูแล้วขั้นตอนในการดื่มก็ยังมีนะไม่ใช่ว่าดื่มน้ำผลไม้แล้วก็จะเสร็จกันไปเพราะไม่งั้นน่ะมันจะกัดคอคุณคุณจะคันคอคุณจะไอคุณจะอะไรต่างๆนะฮะเดี๋ยวจะหาว่าเป็นโรคโควิดไปอีกนะดังนั้นเวลาดื่มน้ำสับปะรดเสร็จคุณก็ดื่มน้ำเปล่าตามลงไปซะเพื่อให้มันชะล้างไอ้น้ำสับปะรดที่ติดอยู่ในลำคอคุณลงไปด้วย มันจะได้ไม่คันนะฮะนี่คือคร่าวๆของเรื่องของสับปะรดดังนั้นอยากแนะนำให้ทุกท่านทำน้ำสับปะรดไม่ว่าจะกินสดหรือจะคั้นน้ำอย่างผมนะฮะคั้นแยกกากนี่เนี่ยนะอย่างที่ผมเคย ทำให้เห็นในคลิปก่อนๆนี้นะฮะคั้นน้ำสับปะรดเนี่ย เป็นที่ชื่นชอบและอร่อยมากนะฮะแล้วสุขภาพเราก็จะดีด้วยนะฮะเชื่อไหมว่าเมื่อก่อนนี้เนี่ย ผมเป็นโรคเลือดหนืดนะครับผมดื่มน้ำสับปะรดทุกวันทุกวันนะฮะหลังจากทานอาหาร มันก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้น้ำในร่างกายเราเยอะขึ้น ก็จะช่วยในเรื่องของ เลือดเรามันไม่หนืดแล้วนะฮะหลังจากนั้นมาผมไม่มีปัญหาของโรคเลือดหนืดอีกเลย นั่นก็เป็นส่วนหนึ่งผมอาจจะคิดไปเองก็ได้นะแต่ว่าผมว่ามันก็น่าจะมีหลักการบางอย่างเช่นเดียวกันนะของน้ำสับปะรดนี้ที่ช่วยให้การไหลเวียนของเลือดการไหลเวียนของน้ำในร่างกายเรามันดีขึ้นนะครับดังนั้นขอแนะนำให้ทุกท่านดื่มน้ำสับปะรดกันทุกวันนะครับแล้วก็จะได้สนับสนุนเกษตรกรคนไทยเราที่ปลูกสับปะรดด้วยครับเพราะว่าบางที่ก็มีปัญหาเรื่องของราคาสับปะรดด้วยจะถูกลงถูกลง นะครับดังนั้นก็จะเป็นการช่วยส่งเสริมเกษตรกรไปอีกทางหนึ่งด้วยแนะนำให้ทุกท่านดื่มซะตั้งแต่วันนี้นะครับจะดื่มด้วยวิธีการคั้นน้ำสดคั้นแยกกากหรือว่าจะกินสดๆก็แล้วแต่นะครับสำหรับวันนี้ ขอลาไปก่อนนะครับพบกันในคลิปหน้า ขอบคุณที่ติดตามชมขอบคุณครับสวัสดีครับ